สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาพบพ้อกันกับช่องจิระ พานัวค่ะมื้อนี้สิพามากินราชาแห่งผลไม้ที่ชื่อว่า ทุเรียน มีสองอย่างในมื้อนี้ หมอนทองแล้วก็ ชะนีไข่นะคะ เฮาสิมากินเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าซั่นเถาะว่าหมอนทองกับชะนีไข่เนี่ย คุณภาพรสชาติมันต่างกันแบบใดผู้ลางคนก็ชอบกินหมอนทองผู้ลางคนก็ชอบกินชะนีหรือผู้ลางคนก็แบบ บ่เอาเลยชะนีคือมันเหม็นแรงบ่มัก ฉันบ่ชอบฉันบ่มักอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะก่อนอื่นพี่น้องให้สังเกตเบิ่งสีมัน สีเหลืองเข้มเนี่ยค่ะ สิเป็นชะนีไข่เนาะค่ะนี่ สีเหลืองอ่อนบ่ อันนี้สิเป็นหมอนทองเด้อค่ะ ซิมเบิ่งชะนีไข่ อีกคู่หนึ่ง มันมัน ชะนีไข่ หมอนทองบัดนี้ หมอนทองมันสิเป็นสี เหลืองๆเนาะ หรือมันบ่ค่อยสุกว่ะ <laughs> มันตัวขายให้ข่อยบ่ หวาน หวานเลย หวานมัน เส้นเป็นเส้นเป็นเส้น นี่พี่น้อง นี่ ชะนีไข่หมอนทอง อืม อืม ชะนีไข่เห็นปะคะ สีนี่สิแบบต่างกันได้ชัดเจนเลย อืม สำหรับข่อย มักชะนีไข่มันมันไหมพี่น้อง อืม อืม เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง อืม ผู้ลางคนเนาะค่ะ คันสิกินพอหายอยากอะ ชะนีไข่แซ่บเด้ แต่คันสิกินจนอิ่มจนเอียอะ หมอนทอง เพราะว่าเนื้อมันหลายกว่า อันนี้ชะนีไข่ โอ้ยผู้ขาชอบอันนี้ อืม ซูชิ เสียงดังไป แซ่บ มันมันไหมจ๊ะ บ่หวานค่ะ อืม เม็ดใหญ่ ชะนีไข่ อืม ในอยู่ในจานเนี่ยชะนีไข่สองโล หมอนทองโลหนึ่ง เอ้ยบ่แม่นหมอนทองสองโล ข้อยค้นพบแล้วว่าชะนีไข่แซ่บ อืม อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด ป๊าด แปดเม็ด ทุเรียนนี่กินหลายบ่ดีเด้อพี่น้องมันสิฮ้อนใน ดังนั้นมื้อนี้สิมารีวิวให้ฟังซื่อๆว่า ระหว่างชะนีไข่กับหมอนทองอ่ะ อันใดมันแซ่บกว่ากัน มันแล้วแต่คนมักเนาะสำหรับข้อยเนี่ยชะนีไข่แซ่บ สิบ สิบไม่หัก หมอนทองก็แซ่บ แต่มันสิ มันหวาน มันมัน คันความมันนี่สู้ชะนีไข่บ่ได้ค่ะ ลองหาซื้อเบิ่งพี่น้อง บ่ได้รีวิวให้ร้านใด บ่ได้ บ่ได้รีวิว บ่ได้หยังจากไผ คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ ก็อยากสิเอามารีวิวรสชาติ พบกัน คลิปใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ทุเรียนกินได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินพอหิว กินพอเซาอยาก พ้อกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ